สวัสดีนะคะทุกคนค่ะวันนี้มาเจอกับน้องโป๊ยเซียนโปยใจอีกหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนรอบนี้จะบอกว่ามีทีเด็ดมาฝากนะคะ ทุกคนวันนี้จะมาเล่นห้องระดับเซียนทุกคนค่ะพกทุนมาแบบเต็มลำมาก600 บาททุกคนสำหรับห้องเซียนห้องนี้ทุนเริ่มต้นจะอยู่ที่550นะคะ ทุกคนค่ะ ก็มาดูกันว่ารอบนี้จะรอดหรือว่าจะร่วง เล่น4คน4ขาเหมือนเดิมจ้ามาดูไพ่ของเราโอ้ยคือเป็นจังซี่ เฮ้ยไพ่ก็นั่นแหละทุกคนตามมีตามเกิดเขาเก็บหัวไปจ้อย ไม่ทันจ้ะ อ่ะเจอแน่รอบนี้ ของามๆหน่อยละกันเน้นเก็บคะแนนกันไปก่อน ถ้าอย่างนั้นก็ขอเน้นเก็บคะแนนกันไปก่อนละกันเนาะมาดูกันว่า จะรอดหรือว่าจะร่วงทุกคนได้ดัมมี่มา1ตัวจ้า7ข้าวหลามตัด ขออนุญาตจัวมาก่อนค่ะพี่ๆค่ะจัวมายังไงเอ่ยได้5ขออนุญาตตี2ดำออกไปเลยละกันทุกคนตัวนี้เป็นตัวแลนะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นตัวแลเลยเก็บไว้ถ้ามีโอกาสได้เกิดก็ถือว่าดีแต่ถ้ามีคนน็อกก็ถือว่านั่นแหละทุกคนล่วงได้เหมือนกัน โดนหักคะแนนเยอะเวลาได้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะที่รักไพ่ในมือมีแค่ดัมมี่ตัวเดียวคือ7ปึ้งอาหายขออนุญาตจัวมาละกันทุกคน ปึ้งเอ็ด แอบแรงทุกคนขออนุญาตตีออกไปใครอยากเกิดเกิดไปเลยจ้าเกิดเอ็นรอบนี้ได้45คะแนนเลยนะคะพี่ค่ะเกิดเอ็ดค่อนข้างที่จะได้คะแนนเยอะนะแต่ถ้า7เอ็ดไปตัวเดียวเอ็ดเนี่ยเขาจะนับคะแนนเป็น15แต้มนะคะทุกคน ก็ใครที่เป็นสายดัมมี่ก็น่าจะรู้ การจ่ายคะแนนเป็นอย่างดีนะคะทุกคนค่ะเกมนี้อยู่ค่าย PS นะคะทุกคนช่องทางเข้าเกมเดี๋ยวน้องจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เลยก็ไปเล่นไปตามกันได้เลยทุกคนสวยๆงามๆเลยจ้าที่รัก ขออนุญาตจัวมาก่อนจ้าทุกคน แหม่มขออนุญาตตี10เข้าหลามตัดออกไปเลยจังหวะนี้ต้องได้ต้องโดน จังหวะนี้ต้องได้ต้องโดนแล้วนะเต็งเอ้ยของงามๆนะเว้ย9โพดำจัวมาหน่อย จัวมาหน่อย ตี4ออกมาเหรอจ้าเหรอจ้าเหรอจ้า ยังไงต่อดี เต็ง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 ปึ้ง6มีโอกาสได้เกิดค่ะทุกคนงั้นรอบนี้น้องขออนุญาตเกิดไปเลยเกิดตอง6ดีกว่า ขอเกิดตอง6ดีกว่าทุกคนเกิดตอง6มา แล้วก็ฝาก7ข้าวหลามตัดไปเลยรอบนี้ไพ่กลายเป็นว่าน็อกง่ายเลยนะเนี่ยไพ่รองู รอบนี้กลายเป็นว่าไพ่รองูจ้ะที่รัก รอบนี้กลายเป็นว่าไพ่รองูจุกๆเน้นๆ มา โอ้โห10ไม่มีใครตีมาให้เราแล้วแหละทุกคนกลายเป็นว่ารอไพ่2หน้าได้อยู่ เอ้ย2หน้าไม่ได้สิเขาเกิดคิงไปแล้วเกิดคิงเกิด10ไปแล้วเราไพ่หน้าเดียวทุกคนอาจัวหาเองก็ได้วะจัวมาจ้ะรอบนี้มือมันมาเรียบร้อยสิจ้าแบบนี้ โอ้โหเกินคาดมากแม่สวยงามเกินแกเอ้ย รอบนี้ถือว่าลดนะ รอบนี้ถือว่าเลิศนะ ว่าไม่ได้นะ เก็บไปอยู่ที่ 150 คะแนนค่ะทุกคนทำกำไรไปได้ 1,500 ฉ่ำไหมล่ะห้องระดับเซียนใครอยากเล่นอยากตามก็ไปเล่นไปตามกันได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ